เห็นไหมฮะ พยายามเดินตะแคงตัวเพื่อมองเรา โอ้ มาโอ้โอ้ฝั่งนู้นก็มาโอ้ เอาแล้วเนี่ย คือตกลงจะมาเป็นเพื่อนหรือว่ามา มาดูนะครับช้าง สิบสองปีกับ เจ็ดปี โมเม
โมเมสิบสองเข้าสิบสามปีนี้ ครับครับ
เออตัวเท่ากันเลย
กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ กดเลยค่ะ
สวัสดีครับพบกับเราช่อง Elephant Thailand นะครับวันนี้ พา ชื่นใจไป หาหมอตอนแรกพาหมอมาแล้วครับแต่ว่า
มองไม่ได้ยิน
อาจจะสื่อสารกันผิดนะเพราะว่าจะฉีดยาฆ่าเหาให้ ชื่นใจครับ แต่ว่าแม่เขานั้น ผสมพันธุ์มาแล้วยังไม่อยากทำอะไรนะครับ ชื่อนี่ก็ต้องให้คนเดิน
ข้างล่างครับไม่ข้างล่างไม่ได้
ข้างล่างนะครับให้ควานอยู่
เออเขาเรียกเป็นงูอยู่เลยเนาะอู้มึงเนาะ
นี่หมาอย่างมู นี่ตอนตรงนี้ฉีดไปแล้วอันหนึ่ง
หาเชื้อ
ฉีดไปแต่ว่าเป็น
หาที่นกติโต
เอ่อนั่นนั่นนั่นตก ตกใจหมาครับ
โอ้อาเขา มึงนี่ชอบมานั่นไหมมึงนี่
บัวบานฉีดอะไร
ข้าเขาครับจะบอกเขาไหม มันก็คิดได้สองอย่างเลยครับ ฆ่าเชื้อกับเขาได้อยู่ไม่เป็นไรหรอก แต่ฆ่าเขาดีกว่า
เนี่ย
อู้ทางขาบ่ต้มยา
บรรยากาศลายทาง บรรยากาศลายทางเราก็เจอ
ถ้าว่ายางมาเป็นหมู่นี่บ่ได้เอง
ช้างลายทางเนาะ อันนี้เป็น หมอของ องค์การที่เขาพามานะ แต่ว่าช้างทุกเชือกสามารถไปฉีดได้ มียาบำรุงฆ่าเหา มี เอ่อป้องกันโรคติดต่ออะไรต่างๆนะครับคุณหมอก็จะมาเราก็นำช้างมา ไว้ฉีดยา ทีนี้ ที่ผมต้องเดินมาด้วยเนี่ยเพราะว่าชื่นเนี่ย เขาไม่เคยเอ่อ เดินไปไหนไกลๆอยู่บ้านนะ
มันมองแต่คนข้างล่างเลยนี่
ฮะ
มันมองแต่คนข้างล่าง
อืมมองแต่
คนข้างล่างไม่ไปมันก็ไม่ไปเลยนี่
เหมือนกับ พึ่งคนฮะ พึ่งคนซึ่งเราต้อง เอาคนไว้ข้างบนด้วยเผื่อเขาวิ่งเขาอะไรอย่างเงี้ย คนข้างบนก็จะได้ เอ่อกำกับดูแลเขา ข้างล่างก็เป็นเพื่อนเขา นะครับ แล้วถ้าเรามาแต่ข้างบนอย่างเดียวเขายังไม่เคยชินทาง เขาจะแบบเอ้ย อารมณ์เหมือนเรามีใครอยู่บนคอเราอะแต่ข้างกายข้างตาเราไม่เห็น แต่ถ้าเออเรามีเพื่อนเดินข้างๆมีคนอยู่บนอันนี้ แล้วก็ ยังใจเรายิ่งนิ่งเข้าไปนิดนึง ยิ่งถ้าคนมาเยอะมันก็จะ ทำให้เรามีเพื่อนไม่ระบาดระแวงครับ สถานที่ที่ไปเนี่ยก็เป็นที่ที่ไม่เคยไปด้วย ครับ ไม่ใช่แค่คนนะครับ สุนัขก็มาเป็นเพื่อนนะ
ไอ้กาวมาทำไม โอ้ย
องครักษ์นะครับตระกูลบัว ชื่นใจชื่น เห็นไหมเขาระวังระแวงล็อกแรกล็อกแรก เดินแปลกๆเห็นไหม
มองมองครับเรา
อืมเดินแปลกๆไล่มาบ้างอะไรบ้างพยายามเดินตะแคงตัวเพื่อมองเรา โอ้ มาโอ้โอ้ฝั่งนู้นก็มาโอ้ เอาแล้วเนี่ย คือตกลงจะมาเป็นเพื่อนหรือว่ามา ป่วนงานนะ ตูมเราก็จะพูดว่าเอ้ย ค่อยก็อยู่ของค่อยซื่อๆนะ ก็เดินไปไม่ได้ไปแกล้งอะไรชื่นพี่ชื่นนะแต่พี่ชื่นกลัว
เออแต่เดินใกล้ๆกันหน่อย
เออ ฮึบ
เออน่ะ
วันนี้ท้องฟ้าบรรยากาศสวยมากครับ ผมเนี่ยไปเดินนำหน้าเขาไม่ได้ครับ ถ้านำหน้าเสร็จปุ๊บ เหมือนเขาจะจะพยายามแซงเราอะ พยายามแซงเรากลายเป็นว่า เป็นวิ่งแทน ชื่นบอกว่าอยู่บ้านก็ออกกำลังกายครับ เดินอ้อมทั้งวันเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศหลายทางนะครับต้องขออภัยในเสียงลมด้วยนะครับ เพราะว่าการถ่ายวิดีโอกับช้างเนี่ยเป็นอะไรที่ adventure มากครับ ลุยๆครับลุยๆ ขึ้นจับหางหน่อยเอ้า นี่เดิน หางดูหางเขาไหม หางเขามีนะ แต่เขาเล่นหางหมดเลย ถูนั่นถูนี่ไป เดินไปได้ยินเสียงเพลงโปร่งโปร่งโปร่งเฉิง เนี่ย ชื่น ตอนนี้มีเด็กมาเยอะแน่เลย ก็มีช้างมารอฉีดยาเยอะเลยครับ คุณหมอก็ อ๋อ โอ้ตุ่มมาลอย เองเนี่ย อืม อืมดูว่าสังเกตดู เขาระแวงนะ แต่ถ้าปล่อยให้เขาเดินเรื่อยๆทุกวัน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 เขาจะสามารถ เดินเองได้ สามารถเดินเองจะสามารถมาโดยที่ไม่ต้องระแวง ช้างก็เหมือนคน ไปในที่ที่เราไม่รู้จักในที่ที่เรา ไม่คุ้นเคย เราก็จะเปลี่ยว ดูครับ ออกลายแล้วออกลายแล้ว เห็นไหม เดี๋ยวขั้นตอนการรักษานี่ ผมจะไม่ได้ถ่ายลงนะ จะให้หมอเขารักษาไป มาดูนะครับช้าง สิบสองปีกับ เจ็ดปี โมเม
โมเมสิบสองเก้าสิบสามปีนี้ ครับครับ
เออตัวเท่ากันเลย
ยังไปทางนี้บอก
ก็ฉีดเสร็จแล้วนะครับ ต้องต้องนวดประมาณห้านาทีนะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะบวม บวมแล้ว ก็ไม่เป็นไรหรอกแค่บวมไม่เฉยแต่ก็ไม่อยากให้บวมคุณหมอว่า
เออมันกีน่านะคือฮะ
ชื่อนี่เดิน
เฮ้
เตะเข้าป่าเลยนะ
มาดิบุยเลย มาดิทำไมมันอยู่บ้านวะ
เมื่อกี้ถามคุณหมอบอก ฉีดเจ๊ฉีดได้ไหมครับ ก็ หมอก็บอกมันมันคนละระบบนะครับระบบสืบพันธุ์กับระบบ
ได้
ผิวหนัง นี่รอยเลือด ตรงนี้นะ เออต้องนวด
โอ้เอ๊ะโอ้ยมือเดียวฮะ
โอ้มาไหม
เออโอ้ยไปตาฟาดเลยเหรอ
เดินกลับครับตอนนี้ องครักษ์เหมือนเดิม
โอ้เช้าเห็นยัง อันนี้ใช่เนี่ยบัวบานเหรอ
ชื่นใจครับผม
ชื่นใจครับผม
ไปที่ลูก โอ้ยมันเดิน
ดีเลยว่ะ
ต้อง คุณหมอฉีดยาเข้าไปเสร็จปุ๊บ ว่าในสลิงมันก็จะเหลือยาแบบเป็นหยดๆนะ คุณหมอก็จับ
ตายหมดเลยครับตายหมดเลย
เอามาจับ แล้วก็ฉีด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 ใส่
บัวบานในจังใดวะ
หาง
เป็นดีมากวะวะ
ขี้มากครับ
เออ เราก็ไม่อยากไปมันไกลเหรอวะ แต่กูเอาแม่มันมาได้บ่ไปไปเอาบัวบานมา
แม่มันบ่ฉี่ก็ได้มันเลี้ยงดอก
อี
มันบ่ได้มีเฮาหลายปานนั้นนะ
เอาละเลยดีเนาะ เต็มเลยเต็มโพมันเลย
อืม
มันมาเป็นยังหรอถามหมอแล้ว
เดี๋ยว ปรึกษาก่อนแป๊บนึง
มื้อนี้มันจะบ่ตายหรอกมื้ออื่นน่ะล้นมืด
ห้านาทีห้านาที
พอเอามากับพอย่างบ่ได้เนาะ มันเมื่อยเขาเขาว่ะ วะ
เฮ้ยเดินเสียเส้นย้อนมานะ
เสียย้อนมาเลยนี่อืมเดี๋ยวก็ซื้อตะโขแล้วนี่เนาะอาข้าว คือมันมาตามฮะก็มาอยู่บ้านฮะ
นั่นว่ะ
บอกเขาไปได้ไรมันเด้ฮะ ตามตะโข ถ้าบ่มีหมามันยางดีเลย เสียหมา
เอาช่วยเอา
ถ้าบ่มีเจ้าข้างล่างค่อยว่ามันถอยแล้วบัดนี้ ได้เฮ็ดมันดีแล้ว มีได้จะมานำมันต้องเฮ็ดมันดอกเดี๋ยวมันก็คิดเลยหรอกยางไปยางไปยางมา
มาครับ
มาเด้เนี่ยเดี๋ยวมา
เออ เฮ้ยชื่นเดินไว บัวบานอีกนะ เอองานช้างทั้งนั้นเลย แต่ละเชือก เออ
เอออยากยังมาเยอะ
ถ้าใครอยาก ฉีดอะไรนะครับก็ บอกคุณหมอได้ครับ แต่คนละโครงการนะ โครงการ โครงการสวนสัตว์ก็ต่างหากของอบจ.ก็ต่างหากนะครับ เอ่อ ส่วนมากถ้าเป็นอะไรเนี่ยเขาจะเรียกหมอ surin มาดูนะถ้าเป็นโครงการของอบจ.นะ ถ้าเป็นองค์การสวนสัตว์ก็ไปได้ทั้ง surin ได้ทั้งขององค์การเองนะครับ แต่ก็ ไม่ใช่ว่าคุณหมอจะไม่มาดูบางทีก็มาดูให้ แล้วก็ส่ง ติดต่อไปทางหมอ surin มาดูให้ของอบจ.อย่างนี้ครับ ดูชื่อมันเดินแปลกๆ
ชายคู่ได้นี่ มันเนม ญาติ
เออ เออชื่น
แม่มันว่าเป็นหยังดอกแม่มัน แม่มันบ่ฮู้จักย่านไปดอก
เห่านะครับ
เวลาคนมาอยู่ใกล้ๆมัน
สมมติว่า ชื่นใจเนี่ย ฉีดยาฆ่าเห่านะ
นี่เรียบร้อย
แต่ ถ้าวันไหนไปถูเจ๊ เห่าก็โดดกลับมาเหมือนเดิมนะฮะ
ใช่ใช่ครับใช่เพราะว่าแม่เขายังไม่ได้ฆ่า
อืม แม้แต่มีคนหนึ่งหายป่วยแต่อีกคนนึงยังมีเห่าอยู่ มันก็โดดกันไปโดดกันมาอย่างเงี้ย เห่าก็จะเป็น ปรสิตชนิดหนึ่งที่ที่ว่าติดต่อกันได้
บ้านเฮาทิ้งแล้วนะมึงจะไปยังแค่เยอะฮะ งูจากบ้านเฮาบ่ นี่สู้เฮาโหนี่ดูง่ายนี่
ควานก็บ่น ถึงบ้านแล้วครับ หลังคาเขียว เลี้ยงช้างไม่ได้ ง่ายนะครับ ต้องใช้ อารมณ์อร่วยครับค่อยๆพาเข้าไป อยู่ดีเราจะวันหนึ่งจะพาเขาเดินเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ ต้องมีเพื่อนมีฝูงมีคนคอยเดิน วันนี้อาจจะเดินสามคน เหมือนที่คลิปของหนุ่ม surin วันนี้เดินสามคนสี่คน วัน เดินสักอาทิตย์หนึ่งแล้ว อาทิตย์ต่อไปก็ลดลงมาเหลือสองคน ถ้าขี่บ่อยๆอาจจะขี่มาเองเลยก็ได้เงี้ยเป็นความเคยชิน นะครับ เห็นว่า คลิปนี้ก็ กดฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมโครงการครับ เอ่อ เอฟ ซี เจาะบาดาลนะครับ เพื่อชาวช้างเอาไว้ใช้ เวลาขาดแคลนน้ำนะครับ สวัสดีครับ